อุ้ยมาใส่ฟ้า เฮ้ยได้คอแบนแล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วจริงจริงจริงได้แล้ว
จริงเหรอ
ได้แล้วได้แล้วไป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 ตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลย สองรอบเองได้แล้ว ไอ้คุณได้เป้าคุณได้เป้า
ผมไม่ได้อะดิโอ้กดเสกไม่ได้
ไม่มันเพิ่มโอกาส drop ไงมันบอกให้เราเสกเรื่อยๆจนกว่าจะได้อะช่วงเนี้ย
ผมไปด้วยได้เปล่าอ่ะ
ได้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 
จริงเหรอ
ไม่แต่ไม่มีคลิปมันนี่ไม่ได้นี่ นี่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  นี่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 เปิดประตู
ไหนอ่ะ
คอแบนยัดเอาคอแบนยัด
ไหน
เปิดประตูปึ๊บนี่ทำเผ่าไซบอร์ก
โอ้ไม่
ทำเผ่าไซบอร์ก ทำเผ่าไซบอร์กลงได้ป่ะ
แง่ ไม่ได้เยอะ
ทำเผ่าไซบอร์กอย่างเท่ได้แล้วพีวีคอร์ดนะครับมีจ้า
จริงเหรอขึ้นขึ้นมาให้ดูหน่อยดิ
ทำเผ่าไซบอร์กเดี๋ยวถอดไอ้นี่กัน ไอ้เหี้ยได้ได้จริงได้จริงสูตรนี้ใช้ได้ เดี๋ยว
งั้น
ใส่หมวกช็อปช็อป
งั้นพี่พี่ไปช่วยผมต่อพี่มีแล้วพี่ไปช่วยผมต่อเลย
โอเค จุดจุดจุด สองพันห้าพันสองร้อยห้าสิบสองพันห้าร้อยเอฟ ยอมรับ ตูม เรียบร้อย
พี่จะต้องจ่ายให้ผมแล้วล่ะ
เป็นไซบอร์กแล้วเยสเดอร์เหลือสองพันเดี๋ยวมีคนมีคนในแชทเขาจะมาเปิดให้อ่ะ
พี่ขึ้นมาเลยเร็วเร็วผมอยากเห็นแล้วเร็ว
เย็ด ไปเรื่องที่
โอเคพี่พี่อยู่ไหน
มาแล้วเนี่ย
นี่ไงเจอละ
โอเค
เย่เดินตามผมมาเดินตามผมมา
อ่ะ ทำผลตื่นไอ้ทำเผ่าตื่นไซบอร์กตื่นวีสอง เดี๋ยวถอดผ้าคลุมก่อนไอ้เหี้ยผ้าคลุมแม่งบัง
คุยกับไอ้ตัวนี้คุยกับไอ้ตัวนี้
ใส่หมวกช็อปดีกว่าเท่ดี คุยไก่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้อยู่ไหนโอเค
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
อ่า
ไอตัวเนี่ยเอา
เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะน่ะ
นี่ไงนี่
มองไม่เห็น
เห็นป่ะน่ะ
โอเคเด็กแว่นนี่นะทำเผ่าตื่นวีสองเหมือนกันทุกเควสไหม
เออ แล้วมันก็จะให้ไป โคทุกทุกทุกเผ่าเลยพี่
ฉันต้องการนำสามดอกไม้กระจายทั่วมา โอเคคุยเสร็จละ
มาไปหาดอกสีน้ำเงินก่อนเลยว่าตอนนี้เป็นตอนกลางคืน เออผมแนะนำเดี๋ยวผมซื้อเรือให้เดี๋ยวผมซื้อเรือให้
โอเค ดอกน้ำเงินเกิดเฉพาะตอนกลางคืนนะ โอเค
ใช่ใช่ใช่พี่ เรือเป็นเอาไปเรือเยอะๆแล้วก็เรือเยอะๆเพราะว่าจะได้แบบเจอเรือจะได้ไม่ต้อง ลำบาก
เอาสาระนะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปตัดด้วย ไป
ไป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 กันเลยไปกันเลย
ไปกันเลยทำเผ่า วี สอง ไปบอก
โอ้แล้วอย่าเจอเลยเจ้าทะเลเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ฆ่าดีแป๊บเดียว
แต่ผมก็อยากเจอนะ
ได้ที่เสกดอกดำอีกสวยเลย
เออใช่ถ้าถ้าได้ที่เสกหนวดดำก็ผมจะทำโยรุขาวดำพอดีอ่ะ เฮ้ยเรือฟรีเรือฟรีเรือฟรี
เรือเขาเอง
<laughs>
ขี่สองลำนะ
โห
น่าจะเอาเรือผูกกันได้นะ ลากไป
ใช่ หรือว่าเอาเหลืองเอ็กเอามาติดตูดเนี่ย
โหพี่
เอาแบบเอสอะแบบเรือเอสอะเรือผูก
แบบนั้น
เรือเอสผูกหลังเงี้ย ลากไป
แบบแบบนั้นเรือไม่ไปแบบนั้นเรือไม่ไป
ไม่พูดถึงไง มันน่าจะทำได้
อ๋อ
เหมือนที่ว่าเอสเอสไปด้านบาร์กี้อะ
เออผมก็อยากให้มันทำได้
ไปกินของฟรีเรือบาร์กี้อะเรือผูกไว้
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงเกาะซอมบี้สักทีวะเนี่ย
ถึงแล้วนี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ย
ทำอะไรอยู่อะ
ข้างหน้าเดี๋ยว
ทำเผ่า
เดี๋ยวผมลืมเปิดกราฟิก พาวิซอง
บอสเกิดได้มั้งตอนกลางคืนเนี่ย น่าจะใช่ไง
อืมเมื่อกี้บอสเรือเกิด โอเคพี่ งะเอาเรามาดูก่อนนี้ก่อนก่อนแรก
โอเค
เผื่อดอกไม้เกิดน่ะ ตรงนี้ไม่มี
ทำ
โอเค
ทำเผ่าอะไรวีสองนะ
ใครบอกดิ
เอ่ออันนี้ผมช่วยพี่เขาทำไซบอร์กวีสอง นี่ไงพี่ดอกน้ำเงินดอกน้ำเงินอยู่นี่
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
โอเค เดี๋ยวเอาเงินเก็บอ่าได้ละ
ชึบ
ตอนหลุมศพนี่นะ
เดี๋ยวไปดอกเหลือง ดอกดอกเหลืองเดี๋ยวผมพาไปดอกเหลือง easy มากพี่ดอกเหลืองอะ
โอเคต่อไปไปเอาดอกสีอะไร
ดอกเหลืองพี่ดอกเหลือง easy มาก
ดอกเหลืองเนี่ย
อือฮึแค่พี่
ไป
แคนพี่ต้อง
ตีดู
ต้องทำยังไงบ้าง
เป่าเต่าน้อง
ต้องมี เอากระเป๋าเต่า กระเป๋า
ไปดู
เป่าเต่
เต่ากระเป๋า
ที่แม
า ยืนยันถึงความ
กระเป๋าเต่ากระเป๋าเต่า
เข้าในแม
ต้องการได้เลย ไหนอยู่ไหน
พอเข้าไปใน
กระเป๋า
โอเค ดอกแดงอยู่นี่นะ เก็บ แล้วก็ไปให้แว่นใช่ไหม โอเค คุย
เออทำยากไหมพี่
จ่ายเงินห้าแสน โอเค
พี่พี่
ได้เผา วี สองละ
พี่กระเป๋าเต่าทำยากบ่
ไม่ไม่ยากนะ
ผมไปดูคลิปเขามาแล้วพอเข้าไปในแมปแล้วผมไม่มีรถมอเตอร์ไซค์
ไม่ไม่ไม่ใน
ไม่รู้บั๊กหรือ
ในนั้นมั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 นเรียกมอเตอร์ไซค์ได้
ไม่ของผมมันไม่มีไงมันผมเล่นในมือถืออะ
อืม
มันไม่มีให้กดเรียก หาผมไม่เจอ
อ๋อ มันอยู่ข้างล่างมั้ง เราต้องวิ่งไปอ่ะ เรียกได้อยู่มั้ง โอเค
ว่าจะเก็บเงินซื้อคอม
เสร็จวีสองละ
เครื่อง รถสัก คอมพี่พี่ซื้อมาประมาณกี่บาทอะ
โอ้ยพี่ซื้อมานานแล้ว
กี่บาทกี่บาท
ตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วมั้ง
ต้องไปหาคอม
สองหมื่นกว่าบาทอ่ะ
สัก
เพราะถ้าเป็นยุคนี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่เองตกรุ่นแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเก็บเงินซื้อสักเครื่องหนึ่งเล่น โรบอก
วี สอง โอเค วี สาม เข้าตรงไหนวะ ตรงนี้
หรือไม่ก็ซื้อมือถือสักเครื่องแรงๆเล่นเกมลื่น
เอ้า ตรงไหนวะ หารูเข้าไม่เจอฝั่งนี้มั้ง
มันจะมี อืมใช่ฝั่งนั้นแหละ
โอเค
มันจะมีทางเข้า เดินชนไปเรื่อยๆมันจะมีทางเข้า
คุยกับไอ้คนนี้
หน้าทางทางนั้นทาง
ท่าน มาเริ่มกันเลย ลูกชายของ
เดินชนไปเรื่อยๆ
จินดาฉันจะฝึก
มันก็
ความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ สำหรับคนภูมิปัญญาฉันอะไร
เดินชน กำแพงไปเรื่อย
Exit Talk again have food in inventory you โอเค เอาไปเลย
ได้
ผลโง่โง่
มาดูกันว่า
ผลกิโลได้มาเมื่อกี้ โอเคเอาผลกิโลให้มัน แงะ คุย ท่านสวัสดี
ได้ยัง
อ่ะแบบแบบคุณต้องเสียเงินสองล้าน โอเคทำเป็น วี สาม ตืดๆเรียบร้อย ทำเป็น วี สาม เสร็จ ไอ้เหี้ย หน้าเปลี่ยนว่ะ หน้าเป็นตัวบอกละ จะเก็บ
ตีเปล่าตีเปล่า
โอเค เสียไปสองล้าน
ใน Steam มันดีเลยว่า เน็ตผมช้าวะ
เฮ้ย Energy Code กดไงอ่ะ ใช้ไงอ่ะ เอเด
กด
เย็ดได้เขาเท่เลยสัตว์
เทเปล่าเทเปล่า
เอเดนี่เผา วี สี่ ทำยังไง วี สี่ ทำยังไง
เนี่ย
วี สี่ ทำยังไง
ยากเลย
วี สาม แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบขั้นตอน
ยาก